ค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ ไปกินข้าวพี่น้อง เลี้ยงฉลองวันเกิด ก็มื้ออื่นวันเกิดข่อยพี่น้อง มาเลี้ยงฉลองวันเกิด เขาว่าสิไปกินอยู่เขาอยู่อันอาหารไทยแม่ทิวอยากกินอาหารเอเชีย แต่ว่ามันปิดพี่น้อง มันไปเปิดอีกเทื่อหนึ่ง5 โมงแลงก็เลยเจสสิก้าเฮ็ดงาน6 โมงก็เลยบ่ได้ไปนะ อีกหม้องหนึ่งมันก็เปิด4 โมงแลงนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไป มาอันกินอยู่หม้อง <laughs> อีกหม้องหนึ่งเนาะพี่น้องเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านเขาขับเรือนะผู้ใดมีเรือเขาก็สิมาจอดเรือไว้ ก็สิมีบ้านอยู่ใกล้น้ำอะนะ มาจอดเรือแล้วก็ อยู่บ้านจั่งซี้นะเนาะท่าเรือเนาะ ท่าจอดเรือ จอดเรืออยู่นี่กะ โอ้มันมีเสียงเพลงด้วยอันนี้ มีเสียงหมอลำด้วย
And the man is on the record playing the music and pounds England. That's the answer, right?
สมัยจ้ะ จ้ะ
But what was it like a dirt, just a dirt?
The question was, would you, if you had money, but I said the number's more important, you know. You know, a bit harder, you know.
Yeah, I like it like that.
I know. I mean, just eat.
Oh, your steak, that looks so raw and juicy.
Thank you.
โอ้
Meatballs, Matthew. Just waiting on
พี่น้อง เอี่ยงตับ
That would be better than ice cream.
ตอนนี้กำลังจะสั่งขนม
Maybe. All of them, kind of.
Does that mean the normal portion is one of them?
Because there was no ice.
Oh, they're both delicious. Wow, that's amazing.
<laughs>
I want another one.
กินแค่นี้แหละกินเยอะมันอ้วนคือเดินไวแท้
Why the phone? Jacket looks dirty.
Both of them. I love pistachios so much.
What you say?
They were both delicious.
เดินใกล้ๆกันหน่อย บรรยากาศตอนนี้ก็แดดออก มองพี่น้องมีแต่เรือ เรือทั้งเพีย อะไรตุติ โอ้ดอกไม้สวยจังเลย หมุนก็บ่ได้ โอ้ยอย่าหยอกกันแหน่มันสิล่ม <laughs>
Can we go, son?
มันกวนกันเนาะสู
Put in them.
มาแวะซื้อ คาร์ดวันเกิดพี่น้อง
Nice then.
ไม่ซื้อเค้กเหรอ เจ๊กันไม่ซื้อเค้กเหรอ ไม่ซื้อเค้กเหรอ
Oh, cake. Can I cake you one? Do you want to choose it?
I don't know.
Or you can choose
2 pound cake มันก็มันกวนเขาเนาะสัว
You're a slug.
ไม่ต้องเปลืองเงิน ทุ่งนาพี่น้องเขาสาลี่กำลังงาม มันถืกแดดมันก็งาม ตอน กินข้าวอิ่มเรียบร้อย
You're so funny.
โอ้ who funny เอาทำไมไม่ทิวไม่กินยาคูล่ะ
He's had one.
ยาคูหรืออะไร เอามากินหน่อย มาเบิ่งของขวัญวันเกิดพี่น้อง อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดจากเจสสิก้าเนาะ ซื้อดอกไม้ให้แม่ดีดีนางก็ได้เนาะ ก็พากันไปกินข้าวเนาะ กินข้าวแล้วก็ ตอนแรกว่าสิเข้าไปในร้านอาหารอยู่ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ อยู่อันลิงคอล์นน่ะนะพี่น้องว่าสิไปกินอาหารไทย แต่ว่า พอไปฮอดแล้วเขาปิดถนนพี่น้อง เขาปิดถนนบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดอิหยังอยู่ลิงคอล์นนั่นนะ เขาก็ปิดถนนก็เลยเข้าไปในลิงคอล์นบ่ได้ก็เลยเลี้ยวออกมาทาง อีกทางหนึ่งอะนะพี่น้องก็เลยไปเจออันร้านอาหารอยู่หม้องนี้เคยมาแล้วล่ะแต่ว่าบ่เคยได้เข้าไปกินน่ะนะพี่น้องบ่ได้เคยเข้าไปกินอยู่ร้านอาหารนี่จักเทื่อเนาะเป็นอาหารกรีกพี่น้องก็แซ่บอยู่นะพี่น้อง ข้อยกับแมทธิวก็กินสเต็กเนาะผู้ละตอนแล้วก็เจสสิก้าก็กินปลา พ่อน้องเจสสิก้าก็กินพวกไอ้ lamb เนาะแกะเนื้อแกะ เนื้อแกะแล้วก็มีอัน sausage เนาะ sausage ภาษาไทยว่าจั่งใดเนาะอันลูกชิ้นบ่ ลูกชิ้นฮอตดอกกันนะพี่น้องนั่นล่ะ แล้วก็นั่นล่ะตามที่ถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะพี่น้องก็บ่มีอิหยังดอกเนาะ เพราะว่าอันคันว่าซื้อของขวัญให้ข้อยพ่อน้องเจสสิก้าเลาก็ซื้ออยู่เรื่อยอยู่นะ เลาก็ <laughs> เลาก็ซื้อแหวนซื้อต่างหูมาให้อยู่เรื่อยนะ ข้อยก็เลยว่าบ่ต้องเอาหยังดอกเพราะว่ามัน มันบ่ได้อิหยังอะนะแต่ว่าเจสสิก้ากับแมทธิวก็ถามมาเบิ่งพี่น้องว่าของขวัญเจสสิก้าสิเป็นหยังจะบอกให้เจสสิก้าอั่นวาดรูปให้นะพี่น้องก็ยังวาดบ่แล้วอยู่อีกแล้วเนาะแมทธิวก็ยังบ่ได้เบิ่งอยู่ว่าสิเป็นของขวัญอิหยังพี่น้องถ้าไปเบิ่งเอาเนาะว่ามันสิเป็นอิหยัง ของขวัญวันเกิดลูกชายหล้าวาดปลามาให้แม่